เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ตอนนี้เราสูดลมหายใจเข้าไปได้กี่ครั้งแล้ว รู้สึกตัวไหม นะตั้งแต่ตื่นเช้ามานะทำภารกิจต่างๆจนมาถึงเวลานี้ ลูกได้เห็นลมหายใจเข้าออกไหม นี่แหละ แม่คอยพร่ำสอนเตือนสติให้ลูกอยู่กับลมหายใจนั่นเองนะเป็นอานาปานสัญญาหรือว่ามีลมหายใจเป็นวิหารธรรมนะ มันจะปลอดภัยนะลูก มันจะปิดอบายภูมิปิดนรกนะคะ ปิดอบายภูมิสี่คือปิดความเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานนั่นเอง อบายภูมิแล้วมันก็ทุกข์ทั้งหมดแหละนะคะ ดีขึ้นมาหน่อยคือคนนะคะ คนที่ยังไม่มีศีลห้า แต่ถ้าจะดีที่สุดต้องเป็นมนุษย์นะ มนุษย์คือผู้ที่มีศีลห้านั่นเอง นะมีหิริโอตตัปปะไม่กล้าทำบาปละ จะต่อหน้าและลับหลังก็ไม่กล้าทำบาป เป็นผู้ที่เกลียดชั่วกลัวบาป ไม่กล้าทำบาปทั้งต่อหน้าและลับหลังเรียกว่ามีหิริโอตตัปปะ จากนั้นนะคะ พัฒนาจิตตนเองไปเรื่อยๆ ด้วยการนะอยู่กับลมหายใจนะคะ เจริญอานาปานสติและวิปัสสนา จะเข้าสู่พรหมวิหารสี่นะ พรหมวิหารสี่นี่มันก็คือความรักความเมตตาต่อกันนั่นเอง นะคะเขาเรียกว่าความรักความเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลกนั่นเอง เหมือนเราแผ่เมตตาทุกวันเนี่ย สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหะรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด นี่แหละเป็นคำแผ่เมตตาที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ บันทึกไว้ให้พวกเราได้ท่องแล้วก็ขณะที่ปฏิบัติหรือทำบุญทำทาน นะสำเร็จแล้วเราก็แผ่เมตตา การแผ่เมตตาต้องทำตอนที่เราปฏิบัติเสร็จแล้วนะ เราเจริญอานาปานสติและวิปัสสนาหมดชั่วโมงแล้วจบแล้ว ผ่อนคลายร่างกายให้สบายสบาย จะทำนะทุกครั้งแผ่ทุกครั้งก็ได้ หรือว่า ทำวันหนึ่งแผ่หนึ่งครั้ง ตั้งแต่เช้ามาเราปฏิบัติทั้งวัน เรามาแผ่เมตตาเอาตอนก่อนนอนก็ได้ อย่างนี้นะคะ อย่างของอาจารย์โกเอนกานี่ท่านให้ปฏิบัติทั้งหมด10วัน 10วันเสร็จแล้วนะคะ วันที่10นั่นแหละก็แผ่เมตตานะคะ ขยายไปทั่วจักรวาลเลย เนี่ยก็คือขณะที่เราปฏิบัติทำให้จิตของเราสะอาดก่อนนั่นเองนะคะ พอจิตสะอาดบริสุทธิ์แล้วแผ่เมตตามันก็แผ่ความสะอาดออกไปนั่นเอง การแผ่เมตตาคือเอาพลังงานที่อยู่ข้างในนะ พลังงานจิตพลังงานสตินี่นะ ที่มันอยู่ภายในเนี่ยออกไปข้างนอกนั่นเองนะคะ จึงทำให้ร่างกายผ่อนคลายซะก่อนแล้วเราค่อยแผ่เมตตานะคะ ถ้าร่างกายเจ็บปวดทุกข์ทรมานก็ทำให้มันหายปวดก่อน ด้วยการยืดตัวขึ้นนะคะยืดตัวขึ้นหรือว่าเดิน นะ ยืดเส้นยืดสายนั่นเองนะคะให้เส้นเอ็นทั้งหลายมันผ่อนคลายสบายๆยืดตัวขึ้นแล้วก็ ผ่อนคลายถ้ามันหายเจ็บปวดทุกข์ทรมานแล้วก็แผ่เมตตาออกไปนั่นเอง บางรูปบางนามก็แผ่ให้ตนเองก็ได้นะคะแผ่อาหังสุขิโตโหมินิทุโขโหมิอเวโรโหมิอภยาปโชโหมิอนีโคโหมินี่แหละก็คือเราแผ่เมตตาให้ตนเองก่อนนะคะจากนั้นก็แผ่เมตตาออกไปข้างนอก ก็ได้นะคะทั้งสองแบบแต่ส่วนใหญ่ที่แม่นะได้ยินได้ฟังมาแล้วก็พอจบเสร็จแล้วก็แผ่เมตตาออกไปข้างนอกนอกกายเลยนะคะเพราะของเราเราทำอยู่แล้วนะคะทำตลอดเวลา แค่เราสูดลมกลั้นลมปล่อยลมเข้าไปเนี่ย มันได้แผ่เมตตาให้ตนเองนะคะเจ้ากรรมนายเวรที่เป็น บุคคลเหตุการณ์สถานการณ์ในร่างกายเราที่สะสมเป็นสัญญาเป็นสังขารเป็นวิญญาณที่อยู่ในร่างกายและจิตใจอยู่ในความรู้สึกเขาได้รับตลอดเวลาขณะที่เรา ปฏิบัติอยู่กับลมหายใจอยู่กับอานาปานสตินะคะ ทุกครั้งเวลาเราสูดลมกลั้นลมปล่อยลมมันก็ได้กำจัดแผ่เมตตาให้สิ่งที่อยู่ภายใน นะสิ่งต่างๆที่อยู่ภายในจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตเขาก็จะออกไปนั่นเอง ออกไปหลุดล่อนไปทำให้เราอิสระจากทุกข์ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ความทุกข์ก็จะหุ้มหัวใจอยู่จะทำให้เราทุกข์ทรมานหาคำตอบไม่ได้ อยากร้องไห้อยากกรีดอยากร้องอยากทำชั่วต่างๆเพราะว่ามันมีสิ่งบีบคั้น มันมีสิ่งที่เป็นสังขารบาปอกุศลบีบคั้นในใจในจิตในใจเรา พอเรามา ปฏิบัติอานาปานสติคือมาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มเสมอ มันจะหมดไปนั่นเองเราเอาของดีๆเข้าไปคือลมหายใจ เอาของว่างลมหายใจเป็นลมที่มีออกซิเจนเป็นลมที่มีพลังงานกัลปะ หรือพลังงานจิตสะอาดบริสุทธิ์นั่นเอง เอาเข้าไปในร่างกายตลอดเวลาเราต้องมีสติรับรู้ที่ลมที่รูจมูกตรงนี้ สติและจิตเนี่ยคอยกำกับอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาหรืออยู่ตรงร่องเล็กๆตรงนี้ก็ได้ถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ยจิตและสติอยู่ตรงนี้ประจำเนี่ยมันจะเห็นการทำงานของร่างกายตั้งแต่ศีรษะถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้าเลยเห็นการทำงานระบบภายในเลยจะเห็นทุกส่วนของร่างกายระบบภายในตรงไหนมันผิดปกติ มันป่วยมันเป็นโรคภัยไข้เจ็บจะเห็นหมดเลยนะถ้าเราฝึกอยู่กับลมหายใจตรงนี้ตลอดเวลาเนี่ย เรียกว่าสติของเรามันจะแหลมในเหมือนปลายเข็มเลย มันจะคมเหมือนมีดโกนเลยนะคะ สติและจิตของเราถ้าเราเอาจิตและเกาะไว้ตรงร่องตรงนี้นะ ฝึกก่อนใหม่ๆอาจจะยังไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นเพราะมันใหม่อยู่นั่นเองเราก็เหมือนเราฝึก นะฝึกหัดเขียนนั่นเองนะคะ ฝึกเขียนฝึกอ่านใหม่ๆเราอยู่อนุบาลมันยังไม่ชินนั่นเอง เพราะเราฝึกบ่อยๆบ่อยๆแล้วก็ชิน อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นนะคะ เขียนอะไรก็เป็นได้ขึ้นป.1 ป.2 นั่นเองนะคะ ใหม่ๆต้องเข้าอนุบาลก่อนนะลูกนะครูบาอาจารย์ให้ทำอะไรก็ทำตามก่อน อย่าคิดมาก อย่าไปจำสัญญาอะไรมาแล้วมาโอหังอหังการมมังการใส่กันนะคะ บางคนเนี่ยโอ้อวดรู้อวดดีนะคะ รู้หมดแหละนะคะ มาว่าเรานี่เป็นแค่อนุบาลว่างี้เขานี่อยู่ระดับปริญญาแล้วว่างี้อะไรนิดอะไรหน่อยก็โกรธโทสะอย่างเงี้ยนะมันกิเลสยังเต็มหัวใจอยู่เลย พวกนี้เป็นพวกที่ตัวตนใหญ่นะคะ ไปรู้ไปเห็นอะไรมาหมด นั่นแหละ ยิ่งพวกที่เรียนปริญญาธรรมนี่นะ เรียนปริยัติเนี่ย มันจะเป็นตัวตนเลย ยิ่งเริ่มเข้าเรียนเริ่มสมัครเริ่มเดี๋ยวสมัครเรียนก็เริ่มมีตัวตนแล้วว่าข้านิเทศ <laughs> ข้าได้เรียน ปริยัติว่างี้ ที่จริงคนที่มาเรียนจิตใจตนเองคอยเฝ้าคอยดูคอยเฝ้าคอยมองคอยดูกิเลสตนเองดูความคิดดูคำพูดดูการกระทำเราตลอดเวลาอันนี้สิ เป็นการศึกษาพระไตรปิฎกของเราเองนะคะศึกษากิเลสเฝ้า เพียรเพ่งเผากิเลสตนเองกิเลสตัวไหนผุดขึ้นมาก็รู้ก็เห็น กิเลสตัวไหนดับไปก็รู้ก็เห็นแค่นี้แหละ ผู้ที่เรียนจากตนเองนะคะจาก ความรู้สึกจิตใจและร่างกายรูปและนามในนี้นะมันจะบรรลุธรรมนะคะบรรลุธรรมไวความเป็นตัวตนมันก็จะหมดไปหมดไปหมดไปโรคภัยไข้เจ็บก็จะหมดไปหมดไป กิเลสทั้งหลายเช่นความโกรธความโลภความหลงมันก็จะหมดไปหมดไปหมดไปทุกเวลาที่เราสูดลมกลั้นลมปล่อยลมสูดลมกลั้นลมปล่อยลม แตกต่างกับผู้ที่ไปเรียนปริยัตินะอันนั้นเรียนเพื่อให้ได้ให้มีให้เป็นเรียนเพื่อจำมาเยอะๆที่จะเอาไปสอบเรียนเพื่อจำเขาถามเลยมาจะได้เอาความจำนั้นไปสอบ ลืมตัวเองเลยนะคะลืมจิตลืมใจลืมกายไม่ได้เรียนตัวเองแต่ไปเรียนข้างนอกก็เหมือนทางโลกนั่นเอง ถึงแม้จะเรียนปริยัติปริญญาธรรมเก้าก็เรียนทางโลกเพราะทางโลกนี่เรียนเพื่อให้ได้ให้มีให้เป็นเรียนเพื่อเอาเข้านะ เป็นโลกียะถ้าเรียนหนังสือจะเรียนเรื่องธรรมะอะไรก็แล้วแต่เรียนเพื่อไปจำคำสอนไปจำพระธรรมไปจำพระสูตรไปจำพระวินัยเต็มสมองเลยเป็นโลกียะนั่นเองนะคะโลกียะ แต่ถ้าจะเรียนจากจิตจากใจจากกายจากเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เรียนจากรูปและนามเรียนจากกายและจิตในร่างกาย เรียนขันธ์ห้าคือเรียนรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่ในสติปัฏฐานสี่อันนี้เรียนเพื่อเอากิเลสออกไปทุกครั้งทุกทีทุกลมหายใจเข้าออกสูดลมเข้ากลั้นไว้ปล่อยลมออกมันจะหมดกิเลสไปทีละตัวสองตัวทีละเล็กทีละน้อย นี่แหละเรียนตรงนี้เรียนมีประโยชน์กว่าคุ้มค่ากว่าไม่ต้องเสียตังค์ด้วยไม่ต้องลงทุนแต่ลงแรงสูดลมกลั้นลมปล่อยลมนี่นะเรียนตรงนี้เรียนจบแล้วก็อิสระจากทุกข์ แต่ถ้าไปลงทะเบียนเรียนโรงเรียนปริยัติเสียตังค์ด้วยได้ทุกข์ด้วย นะถูกบังคับให้ทำรายงานกองเป็นพะเนินเทินทึกเลยกี่เล่มกี่เล่มนะคะเสียสตังค์เสียเวลาเครียดอีกเป็นโรคประสาทอีกเป็นโรคตัวตนใหญ่อีกนี่แหละฉะนั้นเราเรียนจากตนเองนะคะนะดีกว่านะคะเรียนเอากิเลสออกจะได้ไม่ไปเพ่งโทษใครจะได้ไม่ไปจับผิดใครแต่จับผิดตัวเองแล้วก็มาเอาออกเอาออกเอาออกเราจะบรรลุธรรมก่อนเพื่อนนะ จะเห็นธรรมเห็นตัวเองเห็นกิเลสตัวเองก่อนเพื่อนเลย บาปก็ไม่กล้าทำแล้วเพราะเห็นกิเลสนั่นเอง ถ้าเราไปเรียนภายนอกเนี่ยเรียนเอาโลกียะเอาบาปอะไรเข้ามาเรื่อยๆสะสมตัวตนใหญ่นะเอาออกไม่ได้นะคะแปลว่าเป็นโรคประสาทนั่นเองเป็นโรคโกรธนะคะเป็นโรคขี้โกรธขี้โลภขี้หลง เหมือนในที่เราเห็นจากทางโซเชียลทั้งหลายนะผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายนะมาประกาศจะฟ้องจะร้องคนนั้นคนนี้ประกาศตัวเองสำคัญตัวเองถือกฎหมายตัวเองยิ่งใหญ่ตัวเองรู้ แต่สุดท้ายตัวเองนั่นแหละเป็นคนที่มีกิเลสมากกว่าเพื่อนเลยนะคะ เราเห็นแล้วเอามา ย้อนเอามาสอนใจตัวเองนะลูกนะ จะดูเรื่องดูราวดูข่าวดูละครให้ย้อนมาดูจิตดูกายตัวเองดูรูปดูนามตนเองแล้วก็มาขจัดขัดเกลาด้วยการเจริญอานาปานสติและวิปัสสนาในจิตในใจในร่างกายแล้วลูกจะเข้าสู่ความอิสระของจิตแน่นอนไม่ต้องซื้อต้องหาแต่ต้องลงทุนสูดลมกลั้นลมปล่อยลมทำแมวทองยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มเสมอ ลูกจะอิสระจากทุกข์ นะการทำให้ทุกข์ดับเนี่ยต้องสนใจกายและจิตตนเองรูปและนามขันธ์ห้า ถ้าไปสนใจข้างนอกเรียกว่าเพิ่มทุกข์นั่นเองนะคะเพิ่มตัวเพิ่มตน นะตัวตนใหญ่ก็ทุกข์มากขึ้นนั่นเองเราทำตัวให้เบาๆสบายๆทำตัวเป็นธาตุดินน้ำลมไฟเป็นอากาศเป็น ธาตุเป็นดินน้ำลมไฟแล้วเราจะอิสระจากทุกข์นั่นเองค่ะ จงปฏิบัติขยันอดทนนะลูกนะ แม่พาลูกทำ4 ถึง 6 โมงนะทำในห้อง TikTok นะส่วนใน ห้องแดง YouTube นี้ลูกก็เปิดฟังได้ทุกเวลาเลยจะเป็นเช้ากลางวันเย็นในเวลาวันหยุดหรือเวลาทำงานเปิดฟังเลยนะลูกนะส่วนในห้องเฟซก็เปิดฟังได้เลยนะคะยิ่งกว้างยิ่งไกลนะในห้อง TikTok นะก็สะดวกในห้อง แชทนี่ในห้องแชทนี่พาลูกปฏิบัติเลยนะเช้าเย็นเลยเห็นไหมแม่สละนะคะทั้งร่างกายจิตใจกำลังทั้งหลายเพื่อลูกทั้งนั้นเลยนะคะตี 3นะตี 2แม่ลูกมาเปิดห้องนะ บางทีลูกๆนะที่อยู่ต่างประเทศเขาเป็นกลางวันเขาก็โทรมาถามแล้วก็ต้องเปิดเวลาให้ลูกเพราะว่าลูกเขาก็เพิ่งว่าง แล้วก็เปิดเวลาให้ลูกจะเป็นเวลานอนเราก็เห็นว่าเป็นเรื่องไม่สำคัญเลยแต่ให้เรื่องลูกสำคัญกว่านั่นเองนะคะกลางค่ำกลางคืนนะลูกในประเทศไทยก็มีนะตี 1ตี 2ก็ลูกโทรมาหาปรึกษาธรรมะ <laughs> ปรึกษาทุกข์มันก็มีอย่างนี้แหละนะคะธรรมดา แม่พาลูกปฏิบัติ3เวลานะ ตี 3ถึง6โมงเช้าทุกวัน6โมงครึ่งถึง3ทุ่มทุกวัน4ถึง6โมงทุกวันขอให้ลูกทำตัวให้ว่างทำเวลาให้ว่างมาฝึกนะคะด้วยกันลูกนะ เพื่อความอิสระของจิตค่ะไม่ได้ซื้อได้หาไม่ได้ลงทะเบียนอะไรทั้งสิ้น มีแต่ตัวและหัวใจมาปฏิบัติด้วยกัน ลูกชายลูกหญิงนะคะอายุเท่าไหร่ก็รับหมดเลย <laughs> ปฏิบัติด้วยกันนะลูกนะขอให้ลูก